เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุย มีชื่อเสียงในการผลิตไวน์ระดับโลกมายาวนาน กำลังยกระดับไวน์ท้องถิ่นเพื่อขยายตลาดต่างประเทศ คุณภาพไวน์ของเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุย มาจากสภาพทางภูมิศาสตร์ ที่อยู่ใกล้กับเส้นขนานที่ สามสิบแปด องศาเหนือและสภาพอากาศ ที่นี่มีสภาพพื้นที่ใกล้เคียงกับภูมิภาคที่ปลูกไวน์ที่ดีที่สุดในโลก อย่างนาปาวาลลีที่สหรัฐ และบอกโดที่ฝรั่งเศส
第一个是我们
ผู้จัดการไร่องุ่นบอกว่า
拥有独特的风土，
พื้นที่นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
第二个是我们的。
องุ่นมีขนาดอวบอิ่ม และมีกลิ่นหอมเข้มข้น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัย
I think it, it comes with the,
เอกอัครราชทูต อุรุกวัยประจำประเทศจีนกล่าวว่า
with the majestic sun and, and pure air that you have in,
ไวน์ที่นี่มี คุณภาพดี เพราะหนิงเซี่ยหุยมีอากาศ บริสุทธิ์มี
in this region, and you can capture that.
แหล่งปลูกองุ่นที่ได้รับน้ำมาจากแหล่ง น้ำที่ดีของจีน
Also, this desertic soil.
ประธานการแข่งขัน
Climate,
Brussels World Competition กล่าวว่าอย่างแรก
desert climate, very dry. Second, the grape, Marselan, the success of the Marselan here.
ที่นี่มีสภาพอากาศร้อน และแห้ง นอกจากนี้ยังมีองุ่นมาร์แลน
And third, the specific
และไวน์จากหนิงเซี่ยหุยมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
taste of the wine from Ningxia.
เพื่อส่งเสริมไวน์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุย จัดงานแสดงไวน์นานาชาติที่เมืองอินชวน เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในอุตสาหกรรม งานนี้มีผู้แสดงสินค้ามากกว่า สามร้อย ราย และแขกรับเชิญ สี่ร้อยสี่สิบ คนจาก แปด ประเทศ อย่างฝรั่งเศส อิตาลี สเปน และชิลี
We can have a lot of uh,
เอกอัครราชทูตอุรุกวัยประจำประเทศ จีนกล่าวว่า
activities to, to promote uh, exchanges and even investments in the, in the two sectors.
งานนี้ช่วยให้โลกของไวน์ เปิดกว้างมากขึ้น อุรุกวัย เปิดรับความร่วมมือและการลงทุนจากจีนอย่างแน่นอน
嗯，像我十年前
ขณะที่ผู้จัดการไร่องุ่นบอกว่าเมื่อสิบปีก่อน
刚进入这个产业，我们很少有人听过中国酒庄这个概念，
ไวน์จากไร่องุ่นจีนอาจไม่เป็นที่รู้จักแต่ตอนนี้ไวน์หนิงเซี่ยหุยมีชื่อเสียงอย่างมากในตลาดต่างประเทศ
就是因为宁夏这个。